กินเยอะมาเลย ตามสิกิน
มามามาบัดนี้พี่น้อง
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
มื้อที่สอง
ตำบักหุ่งมา
เพื่อสิได้ออกมากินเมื่อยังวะ
ข้าวง่าย มึงอยู่
แต่พอสิกินกันแน่
พอแล้วเอาไว้มื้อแรงเลยมันหลายโพด
เออไปกินมาแรงไปมาแรงมีแนวกินนะ
กินตอนแรกมา
อืม
เดี๋ยวเป็นเจ้าแล้ว
ตำบักหุ่ง
แตงมันก็จับจัดเลย แรงมา ยักเข้าไปอีกยักเข้าไป
ท่านไหนล่างมาแล้วของแตงอ่ะ แตงท่านล่างมาแล้ว
โอ้สั่งแมงวันเนี่ย
อืม
แมงวันมันจะหัวเขียว
โบราณก็ได้โบกี้ก็ได้ ข้านลูกนี่
ไม่น่า
โอ้ยแกงใหม่สิกินให้แกงอ่ะ
ๆข้าวเที่ยงพี่น้อง
นี่แกงใหม่นะ
อันบางมีขวดน้ำค้ามาให้
โอ้ยมันคือไก่ก่อนเลยคือไก่ตีนก่อน พยายามถือกันนั่นก็ เอาพักใส่นี่ก็ได้
นี่คือว่า นี่คือมีบ่ของกินบ่ว่าเนาะ
เอาเรื่องพัก
เอายัง
โอ้ยจะถือไว้ใช่ไหม เออพี่คนจะชัดชั้นให้ ดี
เออ
นี่นะ
อืม นี่แนวคิดกับของเนาะ
นะถึงบ่
อ่ะบ่บอกก็แล้ว กินข้าวกินข้าว
กินข้าวเด้อ
ทิ้งข้าวเหนียวลงมา ข้าวเหนียว
คนเดียวนี่
เออ
ถ่าย YouTube
เปิดเปิด
พอแม่เราไม่ถึง พอเราไม่
อยู่โน่นเลย
จะได้แล้วแบบกินมาเบิดเอาอุ่น
มาเด้อคนอยู่กรุงเทพ
บ่ใส่กะทิมันบ่เย็นหรอกมันก็ได้
มากักโต
บ่แม่นแล้วเขากินมาเบิดเอามาอุ่นอย่างเงี้ยบ่ได้
ถ้าบอกว่าแม่คุณต้องต้มเอาไห้แล้วก็ให้ได้ให้ลูกให้ยังว่า
อืม
ถามตำรวจเน่าเน่าแล้ว
อืม
ไปได้แล้วอ่ะ
ให้ได้ขนมเป็นเงินให้ได้
เงินก็ได้แล้วว่า
เออ
เออ
ปิ้งปลา
ธรรมดาบ่
ตำ
ถาม
น้ำเอา
หง
ตำรวจได้ถามเรา
ข่อยมั้ น้ำเอาข่อยมั้
พวกเฮานี่แล้วถามตำรวจ
ตำรวจไม่ทำตำรวจ
บูปลาอีแมน
อืม
เออ
เขาบอกเพราะมันเคยมีมันเคยมีมีมีเหตุการณ์เงินเสียเงินหยังของนั้นนั่นนี่เสีย
อืม หาเงินเมื่อไหร่ก่อนบ่ได้
จังว่า
เต็มหมดเลย
เห็นไหม
เอาไปเลย
โอ้โห เขางามเนาะ ข้าวเหนียว งาม
วันนี้ฮะไปอมเลยเลยนี่เลย
เดี๋ยวไหม เอาขึ้นไปเลยนะ
มันมาสวรรค์บัดไก่ต้องมีพวกขาใหญ่ละ
ไปว่ากักโตบ่ได้กินดี ได้กินดีอยู่เด้
ต้องพักผ่อนเลยนี่นะเฮ็ดงานทั้งปี
มันก็เฮาก็ติดต่อกันทางเฟซเนี่ยมีหยังก็ถามว่าเออมีก็ขายนี่บ่
พักผ่อนพี่น้อง
ได้ยังได้นั่น
ไปอยู่บ้านเพิ่นได้แล้ว มาพักผ่อนอยู่บ้านเฮา
เออทุกว่าลงมันจะมีดอกลงเฟซลงหยังว่าขายหยังนะ
เฟซอีปิด
เอาลงว่า
บ่มีบ่นี่
น้องมันก็ขายผักในตลาดขาย
อันนี้มันแต่ว่าเขาจะบ่ได้ปลูกเองบ่
บ่ซื้อเอาในอยู่เวียงนะ
ซื้อซื้อซื้อโลแบบไร
ฮะ
ซื้อโลไหน
กักก็บ่ฮู้
ถามเพิ่นเด้อเท่านั้นเดี๋ยว คอยชี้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 ค้าให้ถูกที่สุด
พากันนั่ง นั่งซุ่มกัน
มีใครเอาตอง ของกูดอกเอาตัวเฮ็ดงานมาเฮ็ดงาน
แม่นบ่
อืม
อันนี้แห้งนะคือกันแหละอยู่โรงงานห้า
บ่มีเวียกกันนั่ง พักผ่อน
ไปไปมา
ไม่ใช่มาแจกข้าวเฮา หม่องนอนพี่น้อง มื้อที่สอง มื้อนี้จะไปแจกข้าวแล้วนี่ หม่องกักโตบ่าวตุน แจกข้าวนะพี่น้อง เพิ่นให้คนละถุงคนละถุงครอบครัวหนึ่งก็สอง คนหลายหลาย อันนี้มาใหม่สองคันรถ <laughs>
ฝากกดฝากกดติดตามไปเด้อ จักบ่จักหยัง
บรรยากาศยามแลงมันก็มาแจกข้าว มาใหม่มื้อนี้สองคันรถ มีคันเก่า เออ คนมามื้อนี้เพิ่นก็สิ ให้ถ้วยจานเนาะ แจกถ้วยจานพร้อมมามื้อนี้ มาใหม่คือบ่าวตุ่นมาวานเพิ่นแจกแจกไปแล้วถ้วยจาน เบิ่งข้างในเนาะ บ่าวตุ่นก็ฝากไว้เท่านี้เนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวตุ่นเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องสบายดี